กาโนรักคุณสวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอีกหนึ่งกลุ่มโรคนะครับซึ่งจริงๆโรคอันนี้มันก็เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะครับนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของไทรอยด์ทีนี้มันจะมีในส่วนของทั้งผู้ป่วยที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าในส่วนของผู้ป่วยที่ร่างกายผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยกว่าปกติแต่ว่าไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยเราก็จะมีวิธีการแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เขามีปัญหาในตรงนี้แยกออกไปเฉพาะสูตรของเราแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับในเทปแรกสำหรับกลุ่มโรคไทรอยด์เนี่ยอยากจะทำข้อตกลงกันก่อนนะครับเล่าให้ฟังถึงข้อตกลงกันก่อนว่าอันที่1ครับนั่นก็คือการเตรียมตัวนั้นจะต้องรับประทาน NG นะครับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่า NG คืออะไรนะครับ NG ก็คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทกาโน่ตัวหนึ่งที่มันจะมีสมุนไพรหลากหลายเลยครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารในเรื่องการย่อยการขับถ่ายการดูดซึมพวกนี้จะเป็นตัวนี้ที่เราจะต้องให้เพื่อพูดภาษาง่ายๆให้เข้าใจกันง่ายๆนั่นก็คือล้างระบบล้างลำไส้ทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยมีการขับถ่ายที่ดีแล้วก็ทำงานได้เป็นปกติขึ้นก่อนหลังจากนั้นข้อ2ครับก็คือให้ทาน oyster ซึ่งเป็นตัวขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีนะครับอันนี้เป็น หลักการที่จริงๆทุกโรคก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับในหลักการนี้ก็คือทาน NG เพื่อทำให้ระบบขับถ่ายดีนะครับจะได้ไล่ของเสียดีจะได้ดูดซึมยาได้ดีนะครับแล้วก็ทาน oyster เพื่อจะได้ดูดซึมยาได้ดีเพราะว่าหลอดเลือดนั้นขยายตัวแล้วกินยาเข้าไปก็จะได้นำสารยาสารอาหารไปเลี้ยงในระบบร่างกายในเซลล์ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับทีนี้ในการทาน NG เนี่ยแน่นอนครับปริมาณในการรับประทานเนี่ยก็อยู่ที่ความเหมาะสมความจำเป็นโดยส่วนใหญ่เราจะให้อยู่ที่ครั้งละนะครับ 2-3 แคปซูลก่อนนอนนะยกเว้นในคนที่ถ่ายยากจริงๆอาจจะเพิ่มไปถึง 4 หรือ 5 แคปซูลก็ได้นะครับนั่นก็คือตัว NG นะส่วนกินไปเรื่อยๆจนกว่าเมื่อไหร่ถึงจะพอถึงจะหยุดอันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยก็ขอให้ยาหมดไป1กระปุกนะครับแล้วก็ค่อยพิจารณาดูว่าคุณมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นหรือยังถ้ามันรู้สึกว่าดีแล้วเราก็สามารถหยุดได้แต่ว่าถ้ายังไม่ดีเรายังรู้สึกไม่พอใจโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคท้องผูกเรื้อรังอันนี้อาจจะต้องกินเกิน1กระปุกนะครับอันนี้ก็คือจำนวนนะฮะในการกินส่วนใน oyster นะครับอันนี้เราเคยทำความเข้าใจเคยอธิบายในเรื่องของวิธีการรับประทาน oyster กันแล้วนะครับเราก็จะขึ้นให้ดูตามรูปนี้เลยวิธีการรับประทาน oyster นะครับนะว่าจะมีวิธีการรับประทานตามตารางครับนะในการกิน oyster นะวันแรกๆก็จะกินติดต่อกันวันละ1แคปซูลแล้วเวลาเราชง oyster เนี่ยเราก็ชงในเครื่องดื่มนะกาแฟของเราหรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะครับก็เลือกเอานะว่าจะผสมในมอคค่าผสมในกาแฟสกาโน่นะครับหรือว่าจะผสมในช็อกโกแลตก็โอเคทั้งนั้นนะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความพึงพอใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเตรียมสำหรับเปิดตำรับนะครับเดี๋ยวคราวหน้าครับเราก็จะมาไล่ดูกันเลยว่าเราจะมีวิธีการเริ่มต้นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงษ์ลาไปก่อนครับและพบกันใหม่ในเทปหน้าวันนี้สวัสดีครับ